สวัสดีครับ วันนี้แนะนำไก่ต้มสมุนไพรจีนช่วยทุกคนผอมผิวสวยแล้วก็ผอมดำผมจำได้เมื่อ30กว่าปีก่อนผมก็เป็นอยู่ที่ไต้หวัน ที่อสังหาริมทรัพย์สองฝังเข็มหำเม็ดยาจีนตรงนี้ผมใหญ่ที่ไทยแล้วก็อย่าแนะนำเพื่อนๆที่ไทยไก่ต้มสมุนไพรจีนทำให้สุขภาพดีเพราะว่าคนไทยกินอาหารหวานไปเข้มไปเผ็ดไปถ้าจริงๆสุขภาพไม่ค่อยดีเลยเพราะว่าที่ไต้หวันมีตลาดอายุ74อายุ67อายุ58อายุ48ก็หน้าก็เหมือนอายุ50 40 30ก็ไม่แก่เท่าไหร่เพราะว่าไม่กินอาหารเผ็ดไปเข้มไปหวานไปก็ไม่กินอาหารแถวถนนเป็นฝนเยอะคิดสกปรกผู้หญิงเหมือนต้นไม้ต้นไม้ถ้ารดน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็สวยขึ้นผู้หญิงถ้ากินอะไรกินเครื่องดื่มเป็นสมุนไพรกินอาหารให้สุขภาพดีแล้วก็เหมือนต้นไม้สวยมากถ้ากินเครื่องดื่มหวานไปหรือกินอาหารเผ็ดไปเข้มไปอาจจะสุขภาพไม่ดีบางคนท้องก็เสียแล้วเดี๋ยวก็ผอมมากผอมไปบางคนกินหวานมากเดี๋ยวก็อ้วนมากเลยอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นก็ไม่สวยผิวก็มีริ้วรอยก็ยังไม่ถึงอายุ50ยังไม่ถึงอายุ60ผิวก็เหี่ยวมากผมก็ขาวมากเลยถ้าจริงๆคิดอยากกินอะไรช่วยสุขภาพดีอาจจะทุกอาทิตย์ต้องกินสมุนไพรต้มอะไรก็ได้ให้สุขภาพดีขึ้นสมุนไพรต้มอะไรกินไม่ใช่ช่วยสุขภาพดีอย่างเดียวถ้าจริงๆก็อร่อยด้วยผมเรียน ยาจีนฝังเข็ม จะ ปูผง แล้วก็เรียนที่อสังหาริมทรัพย์ เรียน30กว่าปีแล้ว อาจจะ ใกล้ถึง40ปีเลย เพราะว่าผมตั้งแต่เด็กๆก็เรียนแล้ว อาจจะ40กว่าปี เมื่อ40กว่าปีก่อนก็เรียน ยาจีน ตรงนี้ที่เยาวราช ร้านขายยาจีน ผมเขียนภาษาจีน บางคนก็อ่านไม่ออกก็บอกว่าอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร ผมก็ต้อง Google ให้อ่านรู้เขาก็รู้จักอ๋ออันนี้คืออะไร บางอย่างเขาก็ไม่รู้เรื่อง เขาก็ไม่รู้เรื่องยานี้คืออะไรเลยบอกว่า ผมเขียนภาษาจีน เขาก็จำไม่ได้ภาษาจีนคืออะไรแล้ว อาจจะต่อไป20ปี30ปีถ้า ร้านยาจีน ไม่มีลูก อ่านได้ภาษาจีนอาจจะเปิดร้านยาจีนไม่ได้แล้ว อาจจะต้องมี คนอื่นช่วย ที่ไทย ผมยังไม่เห็นที่ไหน ขายต้มไก่ต้มหมู สมุนไพรจีน เพราะว่า ปกติก็มีเกากี้ก็ มีสมหรืออะไรอย่างเดียว ไม่มีทุกอย่างเลยเพราะว่าทุกอย่างร่วมด้วยกัน ทำให้สุขภาพดี แล้วแต่ทุกคน สุขภาพเป็นยังไงต้องเปลี่ยนนิดหน่อยไม่ใช่ ทุกอย่างทุกคนกินได้ ต้องแล้วแต่เม็ดเป็นอย่างไร ให้ทุกคน เปลี่ยนนิดนึง ถ้าทุกคนกินได้อาจจะทุกอย่าง สมุนไพรทุกอย่างต้องนิดหน่อยนิดหน่อย แต่ ก็ ให้ทุกคน ผงลมได้แล้ว เมืองนี้อาจจะทุกคนก็รู้จักอันนี้คืออะไรอันนี้เป็นบัว ก็ ให้ทุกคนผงลม แล้วก็อันนี้ก็ ช่วยผู้หญิงผิวสวย ถ้าจริงๆอ้วน ก็ ไม่มีเลนด้วยเลยไม่มีเลนเดี๋ยวก็ว่องลง อาจจะสมุนไพรช่วยสุขภาพดีเดี๋ยวก็ ผงลมด้วย ผิวก็สวยด้วยเดี๋ยวก็ ผงก็ตำด้วย เดี๋ยวก็มีเลนด้วย สมองก็ดีขึ้น อย่างนี้ ผิวก็ไม่มีริ้วรอย อาจจะ อายุถึง60ถึง70ก็ยังไม่ ผิวก็ยังไม่เหี่ยว ถ้าจริงๆคิด กินสมุนไพร ต้มไก่ต้มหมู ทำให้สุขภาพดี อาจจะ มาร้านเราเดี๋ยวก็เราจองได้เราก็ช่วย ทุกคน แล้วแต่คนยังไงเดี๋ยวก็ส่งได้หรือกินที่นี่ก็ได้ เพราะว่าที่ไทยผมยังไม่เห็นขาย เปิดร้าน ต้มสมุนไพรที่ไต้หวันมีหลายที่แต่ว่าที่ไทยยังไม่มี ถ้าทุกคนสนใจอาจจะติดต่อเรา หรือมาที่นี่ ขอบคุณครับ